ໂຊສີມື
ເອົາໃຫ້ມັນຖືກເດີ້ ໂຊສີມື ສີມືຂີ້ກາກະ
ມີໂຊສີມືຂີ້ກາກ
ໃຫ້ກຳລັງໃຈ ໃຫ້ກຳລັງໃຈ ໂຊແມ່ນຢູ່ດອກ.
น้องหมั้นเอาเสือ <laughs> ซื้อโตเสือไปฝากกุลีเนาะ เป็นผู้หญิงแต่ว่ามักคือผู้ชาย <laughs> อันบ่ให้เอามายูนิคอร์นบ่มักว่าซั่น <laughs> สิเอาตัวเสือ พาน้องหมั้นย่างบุญช่วงเฮือก่อนสิฮอดมื้อ <laughs> อันยังตั้ง 10 ปลายมื้อเนาะ จังสิส่วง พามาก่อน เงินหมดแล้วบ่ได้ไป <laughs> บัดฮอดมื้อแท้แล้วเงินหมดแล้วบ่มา มื้อเข้าส่วงนะ เบิ่งอยู่เฮือน น้องหมั้น
สาวกะเหรี่ยงงดงามของฉัน ฉันจะรอแค่เธอคนเดียวที่ชายแดนตรงแถวท่าสองยาง ไปอยู่ต่างที่ต่างเมือง เธออย่าลืมพี่ชายเลยนะ ส่วนพี่ชายจะรอน้องที่บ้านเกิด ถ้อยคำที่เธอบอกฉัน เธอให้ฉันรอแต่เธอ ถึงปีใหม่เธอบอกจะกลับมา เธอไม่ต้องกังวลนะ ฉันจะซื่อสัตย์ต่อเธอ เหมือนกับที่เธอเคยฝากฉัน แต่ถ้าเป็นตัวของเธอ อยู่ในที่เมืองของเขา วางจิตใจซื่อตรงให้มั่นคง ถ้าเธอจริงใจกับฉัน อยู่ไกลแค่ไหนก็ตาม ฉันจะรอแค่เธอคนเดียว ช่วงเวลาที่ฉันนอน ฉันนอนฝันเพียงแต่เธอ ได้แต่ฝันฉันอยู่เคียงข้างเธอ ช่วงตอนเที่ยงคืน ฉันลุกขึ้นมองดูดาว ได้แต่เหงาคิดถึงเพียงหน้าเธอ จะทนฝืนใจไว้เพื่อรอเธอคนเดียว แค่เธอคนเดียว สาวกะเหรี่ยงที่งดงา เราอยู่ไกลแค่ไหนก็ตาม หากเราทะเลาะกัน อย่าใจร้อนใช้อารมณ์ไปโกรธกัน อยากให้เธอรู้เอาไว้ คนที่ฉันรักที่สุด แค่เธอคนเดียวเสากระเรียที่งดงาม ถ้อยคำที่เธอบอกฉัน เธอให้ฉันรอแต่เธอ ถึงปีใหม่เธอบอกจะกลับมา เธอไม่ต้องกังวลนะ ฉันจะซื่อสัตย์ต่อเธอ เหมือนกับที่เธอเคยฝากฉัน แต่ถ้าเป็นตัวของเธอ อยู่ในที่เมืองของเขาว่าจิตใจซึ่งตรงให้มั่นคง ถ้าเธอจริงใจกับฉัน อยู่ไกลแค่ไหนก็ตาม ฉันจะรอแค่เธอคนเดียว ช่วงเวลาที่ฉันนอน ฉันนอนฝันเพียงแต่เธอ ได้แต่ฝันฉันอยู่เคียงข้างเธอ ช่วงตอนเที่ยงคืน ฉันลุกขึ้นมองดูดาว ได้แต่เหงาคิดถึงเพียงหน้าเธอ จะทนฝืนใจไว้เพื่อรอเธอคนเดียว แค่เธอคนเดียวเสากระเรียที่งดงาม ตอนนี้เราต้องห่างไกล ก็เพราะว่าเราสองคนสิ่งดีพอสำหรับเรายังไม่มี ถ้าถึงวันที่เรามีพร้อมทุกอย่าง เราจะกลับมาอยู่ด้วยกัน
น้องหมั้น ซอกบ่อนลอยกระทงดู ปีกายนี่นะ
นี่
ปีกายนี่มาลอยกระทงแบบ บังเอิญเจอเนาะพี่น้องเนาะ ปีกายบ่คิดว่าสิเจอน้องหมั้นอยู่บ่อนลอยกระทงเด้ อยู่ซื่อๆแล้ว น้องหมั้นเห็นเอื้อยฟาร์มก่อนหรือเอื้อยฟาร์มเห็นน้องหมั้นก่อน
ข้อยเห็นก่อนเพราะเขาอยู่นี่ เอื้อยฟาร์มกับอ้ายเพิ่นอยู่พุ่นเด้
มาสิถ่ายรูปน่ะ สิค่ำแล้วเด้ มันสิมืดลงมืดลงจักหน่อยบ่งามได้ ถ่ายตอนนี้นี่ยังได้อยู่ เขาก็ยังพายเฮือเนาะ
แจ้งปะ หนึ่งสอง
บัตรสีใดเราได้ท่าขี้ลายกว่าหมู่ แอคท่าแอคท่ามาเคยไล่บัตรสีใดเราได้ท่าขี้ลายกว่าหมู่
งามเด้
เออก็งามอยู่ มาแล้วมาแล้วน้องมันผู้เบาแก่เสื้อมาแล้ว เขาบ่ได้แก่สำตีมื้อนี้เนี่ยน้องมันอดเบิ่งแล้ว เด้บ่ได้แก่เสื้ออีหลี บ่ได้แก่เสื้ออีหลี น้องมันอดเบิ่งแล้วมื้อนี้ <laughs> มือเอ้ยฟ้ามาผู้เบาแก่เสื้อมื้อนี้ฝนตกผู้เบาบ่แก่น้องมันอดแล้ว
แต่ผู้เดียว
แก่คนเดียวซั่นเอ้ยฟ้ายังบ่เห็นน้องมันเห็นเซ้ย โอ้โหน้ำสัตว์ น้องมันต่างอยากได้ทาน
ตาหันนะ
บ่น้องมันต่างอยากได้กองตัวนี้มา กองโฟกัสนี่มา
โอเคมีแต่ท่าเดียวค่ะ
อยู่ทางล่างเขาเปิดให้แล้วไฟน่ะ น้องมันเปลี่ยนท่าไว้โพดเอาฝีมือไอ้ฟ้ามาเบิ่งได้ไหม <laughs> เอาอันโตอันกระเป๋าให้ตัวอันเบิ่งดู
ลบออกแล้วเมื่อกี้
เออ นี่ ก็งามอยู่คนงามถ่ายเดี๋ยวได้ก็งามบ่ต้องโทษมือกองได้
งาม แต่ตามก็เหมาะกับผ้านี่นะ
ใส่
ท่านนาแล้วมันสิงามเนาะแบบนี้เลยเนาะ
แม่นแม่นแม่นนี่ ว้าว โอ้ my god คือมางามแท้วะ แม่นอยู่บ่แม่นคนเดียวกันอยู่บ่ <laughs> ดอกไฟเวลาเข้ากล่องแล้วเป็นมิบมิบมับมับเนาะ ได้ฮูบแล้ววะได้แล้วไปเด้ พอใจแล้วบ่
ฟาร์ม กำลังจะเดิน แต่ว่าขึ้นไปโฆษณาเจ้าสถานที่ตัวเองเด้ ที่แกกิน
พากันแอค
หูตาบ้านนอก หูตานี้ไม่คิดว่า พาน้องหมั้นย่างบุญช่วงเฮือก่อนก่อนสิฮอดมื้อ อัน ยังตั้ง10ปลายมื้อเนาะจังสิส่วงพามาก่อนเงินหมดแล้วบ่ได้ไป <laughs> บัดฮอดมื้อแท้แล้วเงินหมดแล้วบ่มา
เดือนหน้า
มื้อเข้าช่วงนะเบิ่งอยู่เฮือน เบิ่งไลฟ์สดอยู่เฮือนเนาะ มื้อธรรมดาละมาลิ้นก่อน
จังได้ว่าจังได้นะ
<laughs> ว่าจังได๋คักบ่ พาน้องหมั้นมาดมก่อนดมกินอาหารแล้วแล้วก็นี่ แค่ดมก็อ้วนแล้ว
คนจะอ้วนแค่ดมมันก็อ้วน
ยิ้มตั้งต้นแล้ววิดีโอ เอาหูดู น้องวัน น้องวัน น้องหมั้นเอาเสื้อ ซื้อโตเสื้อไปฝากกุลีเนาะ เป็นผู้หญิงแต่ว่ามักคือผู้ชาย อันบ่ให้เอามายูนิคอร์นบ่มักว่าซั่น <laughs> สิเอาตัวเสื้อ เธอนี่ร้ายนะร้ายเหมือนเสือ <laughs> ร้ายกาจ
โชว์ซีมือ
เอาให้มันถึกเด้อ โซสีมือสีมือขี้กากอะ
มีเสื้อเสียงอีกแก
เออให้กำลังใจให้กำลังใจโซแม่นอยู่ดอก นี่ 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 <laughs> เอาสัตว์ให้มันถึกหน่วยแม่
เอาอีกสองลูกเราเป็น40,000เลยแม่
เอาอีกสองลูกให้เป็น40
เบิ่งกันคนเล่งพุ่นเนาะ เออเบิ่งคนเล่งเด้อบัดนี้
เออเอาอีกเอาจับดีแม่ให้มันถึกแม่บักโป้งบักใหญ่ๆ ไปถึก
ไปชึกไหม
เออ คือฮะ
ตู้มนี่
เออ
โอเค
ในส้ม
หาเสียซอง
บนตัวมึงดู
อ่ะตอนนี้
ได้น้ำมันนี้บ่
เงินนั่นก็กินมา
โดยในทาง
กินนั่นแหละ
กินอะไรกินบักไหนนะ
จนซึมไม้ก็ได้ เอามึงดูบนตัว
สามดอกเนาะ
ใกล้ๆน่ะ
เอา5 ดอก 40เลย
ห้าดอกสี่
5 ดอก 40,000
โอเคห้าดอกห้าดอก
เออ
เอาดีๆเด้อพระเอกเด้อ
ใกล้ๆเลยไงยูไป
นางเอกบ่ได้
นี
นี่่ พูด <laughs> น้องมันส่งกำลังใจดู สู้ๆ
ทาก่อน
เออคือกันเลยเนาะ
อ้าวบนโต๊ะนี่ลอกเลียนแบบน้องมันตี <laughs> หาได้ซอกนี่นะ
เออ มันก็จะเช็คคือกัน
ลอกเลียนแบบตลอดเลย
อาเฮ็ดมึงดู
พระเอกเฮ็ดดูบัดนี้พระเอกเสื้อขาวน่ะ
แตกอยู่บ่
โอ้ น้ำพวกนี้ซาบานเดียว
พระเอกเสื้อขาวเฮ็ดเบิ่งดูบัดนี้ อ้าวมักโป่งบักใหญ่ๆไปทึกไม้
โอ้ไปทึกไม้บ่ โป้งหน่วยบักใหญ่ๆเนาะ นี่
คือกันว่าซั่น
คือกันเลย โอ้คือกัน
อ้าวลอกเลียนแบบกันอีกแล้ว
เงินเด้
ให้เจ้าไปเลยดิ
เอออยู่ที่5 ดอก 40มันหลักยังสัตว์ยังอยากสัตว์อีก
แต่อีวาสนา
สัตว์อีกอยู่
ไอ้วะ